มนต์เสน่ห์ของปลาเค็มอ่ะ โดยเฉพาะปลาชาวเลอ่ะ มันก็มีหลากหลายปลานะจะเป็นปลาจวดปลาทูแขกอย่างที่น้าเคยนำเสนอเดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะ ไปตลาดแล้วก็หาที่เขาไม่มีเสียงเพลงก็จะมาลงคลิปให้ดูว่าเนี่ยปลาอย่างนี้ทำอย่างนี้อร่อยอร่อย อันนี้มัน เป็นปลาจวดหัวป้าน ทำเค็มซึ่ง ที่หมู่บ้านน้าก็ทำกินกันประจำ ปลาจวดหัวแหลมเนื้อจะนุ่มฝานี่หัวป้านหัวป้านก็คือหัวมันทู่ๆก็ตัดทิ้งไป ก็เลยมาทำเค็มเนี่ยส่วนมากจะมีทุกบ้าน แถวจันทร์ระยองตราดเนี่ยนิยมทำกินกันปลาจวดไปซื้ออะไรซื้อปลาจวดเค็ม แม่ค้าก็จะถามเอาหัวแหลมหัวป้านหัวแหลมหัวก็จะแหลมป้านหัวก็จะ ทู่ๆตัวสั้นราคาก็จะต่างกันเยอะนะ อย่างไซส์นี้ถ้า ไปโดนขาตั้งกล้องโทษที ถ้าไซส์นี้ ตลาดทั่วไปก็ถ้าเป็นปลาสดก็ไม่กี่บาทเนาะราคามันก็ไม่นิ่งแต่มันไม่แพงไม่เกินร้อยประมาณเนี้ย แต่ไซส์เนี้ย ก็มาทำเค็มขายก็โลก็ไม่เกินร้อยเหมือนกัน แต่ถ้าปลาจวดหัวแหลมเนี่ย ซื้อตัวสดก็แพงแล้ว เดี๋ยวนี้น่าจะเฉียดร้อย 4-5 ตัวโลเนี่ยน่าจะเฉียดร้อยแต่ขายสดก็ร้อยฝ่าเนื้อจะนุ่มต่างกัน หลายๆจังหวัดเพื่อนลองไปดูนะ เนื้อนุ่มซื้อเก็บไว้ได้ซื้อสำเร็จก็ได้ที่เขาทำเค็ม จะให้รสชาติที่ นุ่มนุ่มละมุนน่ะ ถ้าเทียบชั้นกับปลาน้ำจืด ก็ต้องสู้กับปลาสลิดเนาะ ปลาสลิดเขาก็ต้องบางบ่อ <laughs> น้าก็ไม่เข้าใจบางบ่อคืออะไรมันเป็นบางบ่อหรือเปล่า <laughs> หรืออำเภอนู้นๆ ก็คือ ปลาจวดหัวป้านหรือหัวแหลมเนี่ยซื้อเก็บไว้ ห่อกระดาษถ้ามีใบตองได้ยิ่งดีห่อใบตองก่อนปุ๊บแล้วก็ห่อกระดาษอีกชั้นหนึ่งปั๊บแล้วก็ใส่ถุง ใช้ใส่ไว้ในช่องถาด หรือชั้นปกติก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปฟิตเฟิร์สอะไรเนาะ ถ้าเราจะส่งให้ญาติพี่น้องต่างจังหวัดก็ฟิตก็ได้ แต่ไม่นิยมให้ใส่ช่องฟิตนะปลาทุกชนิด เท่าที่ศึกษาแล้วก็อยู่ทะเลมา40 กว่าปีเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ไปฟิตเฟิร์สอะไรมันเพราะว่า สาร น้ำยา น้ำยาจากน้ำแข็งมันจะมีผล ที่น้ำยาที่เขาเติมตู้เย็นอะไรเนี่ยเขาจะมีเรียกไม่ถูกอะ เนี่ย อันนี้ที่น้ามาแนะอย่างนี้ก็อยากให้เพื่อนๆรู้จัก อย่างเป็นทางการ ทำเค็มงี้แล้วมายำก็ได้โอเคยำก็อร่อย เนี่ยอันนี้แบ่งมา ยำแล้วก็ อันนี้โรยผงนางงอไปนิดนึง แล้วก็ แป๊บเดียวนะสถานที่มันแคบ แล้วก็ เนี่ยพริกขี้หนูโรยไป โรยไป โรยไปเยอะๆอย่าหวงมัน หอมแดงใส่ไป ใส่ไปพริก เพราะพวกนี้จะเข้ากันดี อย่าเป็นเหนียวพริกอย่าเป็นเหนียว ต้นหอมอะไรอย่าเป็นเหนียว ปาก แล้วก็ บีบมะนาวนะ บีบมะนาวบีบเข้าไปบีบเข้าไป เหลือเปลือกไว้ก็อย่าไปทิ้งเอาไปกินใส่ปากเลย เนี่ย อารมณ์ประมาณเนี้ย โอเค